สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะที่ได้มีโอกาสนะคะทำมาร่วม กับญาติญาตินะคะที่ทำงานสู่ขวัญนะคะที่เราก็เรียกงานสู่ขวัญแต่ว่าถ้าประเทศไทยก็จะเรียกงานบายศรีสู่ขวัญอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะแพรก็จะไปเก็บดอกไม้นะคะก็จะมาทำ บายศรีนะคะบายศรี แล้วก็เราก็จะไปทำพิธีสู่ขวัญหรือว่า พิธี บายศรีสู่ขวัญนะคะตอนนี้เรามาเริ่มทำ บายศรีกันนะคะเป็น พานขวัญดอกไม้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นผู้ช่วยนะคะก็จะทำไม่ไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ว่าช่วยได้ค่ะก็ไปเก็บดอกไม้มาให้แล้วก็ เนี่ยนะคะก็จะเป็นช่อๆชั้นๆแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วแล้วก็ประดับด้วยดอกไม้นะคะทุกคน พอเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นฝ้ายเอาไว้ผูกแขนนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแม่ก็ได้ไปเล่าไปบอกนะคะเพื่อนเพื่อนญาติพี่น้องนะคะคนเฒ่าคนแก่แล้วก็ เพื่อนฝูงนะคะมา มาร่วมอวยพรปีใหม่ให้กันและกันแล้วก็ผูกข้าวผูกแขนให้กันและกันนะคะ หนึ่งปีนะคะก็จะทำ ปีใหม่วันสงกรานต์นะคะว่าลูกๆอยู่ อยู่ที่ไหนก็จะมาพบปะมาเจอกันแล้วก็ทำพิธี บาสีสู่ผูกแขนบาสีสู่ขวัญอะไรประมาณนี้นะคะจะได้ พบปะสังสรรค์กันนะคะพบหน้าพบตากันนะคะอวยพรปีใหม่เรียกขวัญนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่หลานน้อยค่ะ หลานน้อยมาแล้ว ที่เห็นเม็ดข้าวเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ก็คือประเพณีฝั่งลาวนะเวลาเรียกเรียกขวัญนะคะ พิธีบายศรีสู่ขวัญเรียกขวัญเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะหว่านข้าวนะคะ เพราะว่าเรียกขวัญมาอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ในพานขวัญนะคะ ก็จะมีผลไม้ จะมีข้าว จะมี ขนมนมเนย มีน้ำ มี มีไก่ต้มอะไรประมาณนี้นะคะ จ๊ะเออาชี จ๊ะเออาชี หลานนะคะ ชื่อว่าอาชีนะคะ เขาจะเป็นลูกครึ่งจีนนะคะ แต่ว่าหน้าจีนหน้าตี๋ๆ แต่ว่าชอบเพลงลาวมากๆเลย ได้ยินเพลงลาวนะคะ ไก่แก้วนี่คือหลับปุ๋ยทันที ไม่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีอะค่ะ หลับไปเลย พอพิธีเสร็จแล้วนะคะ ให้พรเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการผูก เอาข้อต่อแขนผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ ก็คือเอาฝ้ายมาผูก แล้วก็ เอาเนื้อชิ้นไก่นะคะ กับข้าวเหนียวนะคะ ไปใส่มือแล้วก็ทำการผูกแขนนะคะ ให้พรกันและกันนะคะ ส่วนหน้าบ้านนะคะ ข้างนอกนะคะ ก็กำลังจะ รับประทานอาหารเย็นกันนะคะ ก่อนกลับบ้านค่ะ นี่คือเพื่อนสุดตาที่โคราชแล้วก็ครอบครัวนะคะ ก็มาร่วมด้วย ตอนนี้หลานน้อยเริ่มงองแงแล้วค่ะ พอเสร็จพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมนะคะ เตรียมเงินนะคะ เพื่อทำเพื่อขอขมาแม่นะคะ เพราะว่าพ่อแพรเสียแล้วนะคะ ก็เหลือแต่แม่นะคะ ส่วนขั้นตอนการขอขมานะคะ ก็จะมีน้ำหอมนะคะ ก็จะมีเงินนะคะ แล้วก็มีขันห้า แต่ว่าถ้าไม่ใช้เงินก็ได้นะคะ เป็นเสื้อผ้าก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่จะเลือกเสื้อผ้ายากนิดนึง พอซื้อให้ก็แบบไม่ชอบก็จะไม่ใส่เลยนะคะ ก็เลยอะใส่เงินละกัน แล้วแม่ค่อยไปซื้อเอาประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างนอกนะคะ ก็จะเริ่ม ปาร์ตี้เริ่มรับประทานอาหารค่ำกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขั้นตอนขอขมาเดี๋ยวแพรจะจัดเป็นคลิปหนึ่งดีกว่านะคะ เพราะว่าจะไม่ยาวเกินไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปรับประทานอาหารกับเพื่อนๆก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ ช่อง Handmade by pear แล้วก็ เพจนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ